สวัสดีค่ะ อีสานสิมาบอกเด้อจ้า ปวดข้อมือเด้อค่ะ อีสานมีประสบการณ์มา ยี่สิบหก ปีจ้ะ ว่าเขาลี้อยู่ไสเขาปวดอยู่หม่องหนึ่งแต่ว่าเขาเป็นอยู่หม่องหนึ่งเด้อค่ะ นี่ล่ะ ตรงสำคัญนี่ ให้เบิ่งไว้เด้อจ้ะเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดให้ตัวเองจ้ะอีสานสิมาบอก เบิ่งตามอีสานเฮ็ดตามอีสานไปเด้อค่ะ เอาเบิ่งเด้อค่ะ ปวดปวดตรงนี้เนาะค่ะนี่คอนี่เนาะตรงคอนี่เนาะจ้ะเนาะปวดคอนี่ปวดคอนี่ปวดหลายๆเด้อค่ะนี่ปวดคอนี่ ปวดหลายนี่คอมือนี่ แต่ว่าเขาสิเบิ่งเบิ่งเส้นตรงขึ้นมาเด้อค่ะมานี่นี่นี่มานี่ ให้เขากดอยู่หม่องนี้เด้อค่ะนี่อยู่เลาะนี่เด้อนี่เส้นตรงหม่องเขาปวดเขาปวดอยู่นี่ค่ะ นี่เขาสิเป็นอยู่เลาะนี่เด้อค่ะเด้อนี่เลาะนี่ ให้เขากดอยู่เลาะนี่คันป๊าบหม่องใดนั่นแม่นแล้ว เขาสิเขาพลิกอยู่นี่เด้อค่ะ เขาพลิกเลียดเลียดเลียดมาเลี้ยงหม่องนี้บ่ได้มันปวด เขาพลิกอยู่เลาะนี่ล่ะค่ะ เบิ่งกดลง เขาสิเจ็บอยู่เลาะนี่จั่งซี้ล่ะจ้ะแล้วก็แต่เขาสิเจ็บอยู่หม่องใด แต่ว่ามันเกี่ยวกับตรงนี้ค่ะ เกี่ยวกับหม่องปวดคอหม่องนี้ค่ะ นี่ล่ะอีสานมาบอกว่าเขาลี้อยู่จั่งซี้จ้ะเฮาเลยบ่ฮู้ว่า ปวดเป็นหยังยังกดบ่เซาจักเทื่อเขาลี้อยู่พี้เด้อค่ะหม่องมันพลิกเลียดมาเลี้ยงบ่ได้มันปวด นี่เด้อค่ะ นี่ระวังคอเนาะค่ะนะคอนี่ เนี่ย นี่เขาสิขึ้นมานี่ให้กดตรงตามนี่ล่ะ กดเบิ่งเลาะจั่งซี้ล่ะมันสิแป๊บ แป๊บก็คือต้องกดอยู่เลาะนี่ให้เลียดมาเลี้ยงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะหายปวดก็สิกำได้ค่ะบ่ปวด เอาคันหายแล้วก็กดไลค์กดแชร์บอกกันแหน่เด้อค่ะ บอกเพื่อนมนุษย์นำกันเลียดโตนกันเนาะจ้า สวัสดีค่ะ